สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มี2ข่าวดีมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆได้รับทราบข่าวแรกผมถือว่าเป็นข่าวดีกับการโพสต์ครั้งนี้ของแม่เพ็ญแม่เพ็ญมีโพสต์เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 19:12 น.เป็นการโพสต์ถึงแม่ๆและ FC แฟนคลับน้องลีโอดังนี้เรียนคุณแม่ FC น้องลีโอทุกท่านที่น่ารักจากวันนี้เป็นต้นไปคุณแม่ที่จะส่งของใดๆมาให้ลูกชายต่อไปไม่ต้องส่งมาแล้วนะคะเพราะแม่จะย้ายบ้านแล้วเกรงว่าจะไม่ได้รับค่ะขอบคุณทุกการ support ลูกชายนะคะมีอะไรติดต่อแอดประกบแอดแม่นันนะจ๊ะนะจ๊ะสิรินาถสิงห์งามน้องจะมีบ้านหลังใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้หมดความกังวลเรื่องสัตว์มีพิษไปแล้วนะครับและอีกหนึ่งข่าวดีใจกับน้องลีโอด้วยนะครับจบม.6 แล้วมาฟังจากปากน้องลีโอได้เลยครับ
ไอ้หนุ่มชุดขาว ขาวไหน อุ้ยลีโอ จบม.6 ยังครับ เจ๊ลีโอจบม.6 แล้วทุกคน
ก็ขอแสดงความดีใจกับน้องลีโอทั้งสองเรื่องเลยนะครับเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ